ปราง กัญญ์ณรัณ มูฟออนแล้วโทรยินดีโต้งเปิดตัวพลอย ไม่ได้เศร้าอย่างที่คนเข้าใจ หลังคนจับตานางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณวงขจรไกลที่มักจะแชร์โพสต์เพลงเศร้าๆ จนมีการจับโยงกรณีที่แรปเปอร์หนุ่ม โต้ง 2P เปิดตัวคบหากับนางเอกตัวมัม พลอย เชอร์มาน หรือเปล่ารวมถึงคลิปที่เธอร้องเพลงกลางหิมะแต่คนสังเกตว่าในตาเธอดูเศร้า ล่าสุดวันที่ 30 พฤษภาคมปรางมาร่วมงานเปิดแคมเปญ The Greatest Grand Sale 2023 ณ ลานเซ็นทรัลคอร์ตชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เธอได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าขอบคุณทุกกำลังใจแต่เธอไม่ได้เป็นอะไร และแสดงความยินดีกับอดีตแฟนหนุ่มไปแล้ว เรื่องรักครั้งใหม่และรู้สึกโล่งที่ได้พูด ช่วงนี้เที่ยวบ่อย ที่ไปสวิตเซอร์แลนด์พาคุณแม่ไปเที่ยวด้วยค่ะส่วนปารีสพาเพื่อนไปเที่ยว ตอนนี้หมดโปรแกรมท่องเที่ยวแล้วค่ะ ช่วงนี้ทำงาน เป็นทริปฮีลใจตัวเอง ที่ปารีสคือเพื่อนไปฮันนีมูนแล้วเราอยากไปด้วย ส่วนที่สวิตเป็นการทำงาน การท่องเที่ยวสวิตอยากให้พาคุณแม่ไปเที่ยว แม่อยากไปอยู่แล้วก็เลยไป หลายคนห่วงความรู้สึกของปราง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จริงๆเข้าใจได้ว่าทำไมปรางร้องเพลงคนก็มาคอมเมนต์หัวใจให้เยอะมากๆ เป็นพิเศษ ตอนแรกก็เอ๊ะ หรือเราร้องเพลงเพราะมาก แต่ก็คือเข้าใจแล้ว ขอบคุณมากๆ แต่คือจะบอกว่าสภาพจิตใจปรางไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ โอเคมากๆ เราเข้าใจได้ว่าเขาให้กำลังใจด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขาเป็นห่วงเราจริงๆ จะให้เราออกมาบอกว่าหนูไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องมาให้กำลังใจมันก็ดูแปลกๆ เขาก็หวังดีกับเรา เพลงที่เราเลือกร้องมันไปโดนด้วย เอาจริงๆ เพลงที่ร้องเป็นเพลงรัก แต่คนก็บอกว่าดูในตาเศร้าเหมือนจะร้องไห้ แต่จริงๆ คือหนาวค่ะหนาว ปรางก็อยากจะบอกจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะใช้โอกาสไหนที่จะบอกเพื่อที่จะให้มันดูเป็นธรรมชาติ เราอยากจะทำทุกๆอย่างเป็นธรรมชาติแล้วจริงๆ เรื่องมันผ่านมาปีหนึ่งแล้วตัวโต้งเองเขาก็ได้เริ่มต้น chapter ใหม่ไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับเรา อันนี้คือพูดจากใจจริง มีโอกาสได้แสดงความยินดีกับเขาไปด้วยว่าดีใจด้วยนะ เขาเหมือนเป็นเพื่อนเราคนหนึ่งที่เรารู้จักกันมาเป็นเวลานานมากๆ ได้เคยใช้ชีวิตร่วมกันเป็น10 ปี การที่ได้เห็นเขาเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ ปรางไม่ได้เศร้าเหมือนที่ทุกคนคิด มันเหมือนเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เรารักและเป็นห่วง วันนี้เขากลับมามีรอยยิ้มเขาสดใสมากๆ พอเราเห็นเรารู้สึกว่านี่คือความสุขของเขาจริงๆ เราหลุดออกมาจากเรื่องนี้แล้วจริงๆ ใช่ค่ะ แต่เราเข้าใจได้ที่เราจะต้องถูกโยงเข้าไปใหม่ ไม่ว่ามันจะผ่านเวลามาเป็นปีแล้วก็ตาม แต่จริงๆ คือไม่มีอะไรเลยในทุกๆเรื่อง มันยากไหมกับการที่เราอวยพรแฟนเก่าที่เขามีแฟนใหม่แล้ว หลายคนทำไม่ได้ หนูทำได้ค่ะ ด้วยความที่ปรางกับโต้งเราชัดเจนในความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อนตั้งแต่เราจบความสัมพันธ์ ถ้ากันมาเราเป็นเพื่อนกันมาตลอด เราให้ระยะห่างกันที่ถูกต้องให้แต่ละคนได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ใดๆก็คือยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกัน ยังพูดคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สนิทสนมเหมือนก่อน มันดีใจความรู้สึกเหมือนเราได้เห็นเพื่อนมีความสุข เราก็จะมีความสุขไปเองโดยที่เราอาจจะไม่ได้ออกมาแสดงออกขนาดนั้นว่าเราดีใจกับเขามาก เพราะเราก็อยากจะให้สเปซกับ chapter ใหม่ของเขาด้วย ปรางไม่ได้อยากถูกโยงเลย แต่สุดท้ายก็ถูกโยงอยู่ดี เราต้องมีแล้วคนจะได้เลิกห่วง ต้องมีใช่ไหมจะได้เลิกโยงไม่มีค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะไปออกเดทกับใครเพราะทำงานเยอะ การที่เราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครเราก็ต้องให้เขาเต็มที่ด้วย แต่ตอนนี้มันยังไม่มีความรู้สึกนั้นที่วันว่างนะอยากออกไปข้างนอกไปเริ่มเดทกับใคร เริ่มต้นใหม่กับใคร มีคนมาชวนเดทประมาณนั้นแต่มันก็ยังไปไม่ถึงจุดที่เราอยากจะเสียสละวันหยุดเพื่อที่เราจะไปออกเดท ไปศึกษาใครจริงๆมันไม่ใช่เรื่องแย่นะทุกคนที่เข้ามาเป็นคนที่น่ารักหมดแต่เป็นเราเองมากกว่าที่เราอยากจะเก็บวันหยุดของเราไว้กับตัวเรามากกว่าเอาไปให้คนอื่นยังไม่พร้อม ชีวิตโสดมันสบายกว่าใช่ค่ะถ้าว่างกว่านี้ก็อาจจะพร้อมเปิดใจมากกว่านี้ แต่ตอนนี้คือยุ่งมากจริงๆหรือเราไม่เคยโสดด้วยพอโสดแล้วก็อยากจะให้เวลากับมัน ไม่เชิงแต่มีความรู้สึกว่าเรามีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นเมื่อก่อนทำงานพอว่างก็เอาเวลาไปใช้กับแฟน ตอนนี้มันกลายเป็นว่าตรงนั้นมันว่างขึ้นเราเลยเอาเวลาตรงนั้นมาใช้กับตัวเอง มันก็รู้สึกดีไปอีกแบบเหมือนกันเก็บวันหยุดให้ความโสดใช่ค่ะหลายๆคนที่เข้ามาว่าไง เขาก็เข้าใจได้ว่าเรายังไม่พร้อมอยู่ในสถานะที่ค่อยๆรู้จักกันไปดีที่สุด อยู่กันแบบมีระยะกันไปแบบนี้ดีกว่าเป็นฟีลอยากรู้จักมากกว่า แต่เรายังไม่อยากเริ่มความสัมพันธ์กับใครแต่รู้จักกันได้ก็ให้สเปซทุกๆคนเท่ากัน ก็บอกเพื่อนไปแล้วว่าไม่ต้องแนะนำมาแล้วนะ ไม่ได้กลัวการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้กลัวการเริ่มต้นใหม่แต่ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มก็อยากมีความรักนะ ตอนนี้ก็คือศูนย์ยังไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่